สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องนะครับบ้านสวน Channel นะครับสิพาไปเบิ่งรีวิวนะครับผมซึ่งเห็นระบบน้ำไว้นะครับสิพาไปรดน้ำต้นไม้เบิ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แดดเริ่มมานะครับแดดจัดนะครับตอนนี้ครับผม10 โมงเช้านะครับพาไปเบิ่งกันว่าน้ำไหลแห้งคำใดครับ ที่รดน้ำที่รดแต่ช่วงเงามันนะครับโค่นมันนะครับผมที่ว่ารดใส่ใบมันเนาะแดดนะครับพาไปเบิ่งครับพอดีมาซ่าเนี่ยนะครับปกติ8 โมงครึ่ง9 โมงกันไหลแล้วนะครับ ผมออนเบรกเกอร์นะครับเดี๋ยวผมไปฟังคุณก้อนนะครับ ตั้งถังเลยเพราะว่าน้ำ พอถึงนะครับผม สายยางพอถึง ว่าน้ำพอถึงสายยางสั่นไป30 เมตรเพราะ อาจจะได้ซื้อสายยางมาเพิ่มครับปั๊มตัวหน่อย เบิ่งครับผมจะ on เบรกเกอร์ก่อน เบิ่งครับง่ายๆใส่แบบนี้ครับพี่น้องเบิ่งครับผมเฮ็ดได้ง่ายๆเลยนะครับ ผมจะเปิดแค่เปิดในน้ำก็ไหลแล้วนะครับ อันนี้ปิดไปอยู่นะครับผมเฮ็ดได้ง่ายครับแล้วก็เปิดเบรกเกอร์ไป นี่ครับ on ยังพอหยุดใส่ก็ปิด น้ำไปนะครับ ดูดมาตอนครับ ที่หนอีก10 เมตรนะครับเอามาครับ เป็น40แล้วบ่พอนะครับพื้นที่มันหลายแห้งนะครับกาบ่ถือนะครับผมจะเป็นหนังสือ เอาถังไหนมานะครับ ถังจากปศุสัตว์เพิ่นแจกนะครับผม จะเป็นเอาถังไหนมาเดี๋ยวผมจะร่องน้ำให้เต็ม จะตั้งไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาคุ กระคุหิวเอาง่ายๆครับก็บ่ได้ยากนะครับผม เบิ่งน้ำแห้งนะครับปั๊มตัวน้อยที่ลงคลิปก่อนไปครับพี่น้อง เบิ่งในคลิปก่อนก็ได้ครับผม คลิปนี้ผมเฮ็ดเองติดตั้งเองนะครับอันนี้ เฮ็ดเองเลยนะครับงบประหยัดนะครับรดน้ำต้นไม้น้ำในสระเฮานี่ครับดูขึ้นมาสีเรื่องง่ายๆต้นไม้เฮาก็มีโอกาส จะเดินเติบโตหลายนะครับผมคุ้มฟางไว้นะครับเบิ่ง คุ้มฟางหนาดินไว้นะครับเขาก็โหดไป ดีก็ลงไปหิวนะครับหิวก็บ่ไหวนะครับเห็นบ่ผมน้ำอยู่ข้างล่างคุณครับ เดี๋ยวจะต่อไปก็อาจจะคือปั๊มมาลงบาดาลนะครับผมเจาะไว้แล้ว แต่ตอนนี้หดจังสีไปก่อนอู้เรียงแรงเลย แห้งมาบ่ได้บีบบ่ได้หยังเลยนะ อันนี้ออกซี่หุ่นนะครับผม แต่ที่เฮ็ดมานิ้วหนึงนะครับยาวมานี่ อู้ผมมาปั๊มจุ่มลงหันครับ ปั๊มจุ่มลงสายยางเขียวๆลงไปเย็นครับเห็นบ่ นั่นแหละผมจุ่มลงหันละ เอาอันนี้ก่อน นี่ครับทิ้งใส่เงาเผาสีได้ครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะล้องน้ำ มาใส่นี่กับคิวเอาครับ โอ้ยนี่ครับผม เอานี่เลย ปึ๊บเอาน้ำเต็มนี่เข้ากับหิวหดน้ำนี่ครับ หดไผ่ครับผมต้นพร้าวเข้านะครับ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ผ่านเลยครับผม เต็มร้อยผมให้ร้อยเลยครับเนี่ย เต็มร้อยให้ร้อยครับเดี๋ยวถ้าเบิ้งอายุการใส่งานเพิ่นใส่โดนซ้ำใดนะครับผมรอเบิ้ง ลุยใส่โดนซ้ำใดนะครับผม หมายถึงปั๊มนะครับหมายถึงปั๊มเพิ่นใส่โดนซ้ำใดนะครับเพราะว่าราคาบ่แพงนะครับ ปั๊มใจตัวละ700นะครับผม700รวมส่งนะครับ700แต่ตัวปั๊มเองบ่ถึงนะครับแต่มันรวมส่งน้ำก็นี่ราคาเนี่ยนะครับ พื้นที่มันไกลนะครับผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพื้นที่ผมเฮ็ดอยู่นี่นะครับผม ที่ผมสั่งแผงมาแผงกับ2,500นะครับที่บอกไปในคลิปแต่ว่าที่ว่า2,800กับค่าส่ง300นะครับจริงๆเขาค่าส่งเขาตัดไปเลยนะครับเขาเอาคิดแค่ค่าแผง ถ้าผมคิดเบิดนะครับผมว่างบนี่ผมคิดถึงค่าแผงพร้อมเลยนะครับ งบสบายสบายครับ4,000เรียบร้อยจบทุกอย่างครับ ไหลตรงเรื่องไหลดี หดเอาจนคนเปียกจนนี่เบิดหมดแล้วครับ มะพร้าวมันพืชมักน้ำนี่แล้วนะครับ มะพร้าวงามนะครับมะพร้าวปีนึงนะครับ มะพร้าวสุดนี่งามแห้งนะครับผม ตอนนี้อาจจะสายเนี่ยนะครับ 10 โมงเช้านะครับที่จริง8 โมงครึ่งถึง9 โมงกันไหลแล้วนะครับแต่ว่า พอดีบ่มีเวลานะครับช่วงเช้าอยากเห็นอย่างอื่นอยู่นะครับผมช่วงเช้าเน้นไปทางขุดดินขุดหยังไปนะครับ เรียกว่าได้มาหดนะครับผม ไผ่ครับ ไผ่กิมซุงต้นน้อยอันนี้ ปีหนึ่งคือกันนะครับแต่มันบ่ใหญ่ ปีนี้ปีกว่านะครับบ่ใหญ่ พาหดน้ำต้นไม้จากโซลาร์เซลล์นะครับ ปั้มโซล่าเซลล์นะครับผม ดูดจากสระเฮาเลยนะครับปั๊มขึ้นมาธรรมดาธรรมชาติแบบนี้ง่ายๆครับ ตอนเด็กเกิดเลิกหดกับ off นะครับผม นี่ผมติดลองใส่ถังไว้เวลาพักเหนื่อยก็ใส่ถังน้ำไว้ให้มันเต็มนะครับ แล้วค่อยเอากระคุมาหิวหดเอายิ่งง่ายนะครับผม ต้นละ2 คุ3 คุครับหดลงไปเลยครับ สบายสบายนะครับผม นี่ หดไผ่ไผ่กิมซุงเบิ้งเลย งามแห้งนะครับ เดี๋ยวขอนางขึ้น ไผ่กำลังเป็นนอกับนี่นะครับแต่ว่าเห็นมันเป็นนอเอานี่มันเกิดให้มันเกิดขึ้นอีกกัน คลิปนี้อยู่บ้านสวนเฮานะครับรดน้ำต้นไม้ครับพี่น้อง ถ่ายคลิปลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ้านสวน Channel นะครับผมเมืองไผ่ผมที่ละต้นงามนะครับ ถ้าเด็ดแปลงกิ่งแต่งอย่างออกนะครับผมอาจจะ มาตัดกิ่งนี้ออกอยู่นะครับเดี๋ยวท่าน ไหนนี่ครับท่านไหนมีเวลา แปลงกิ่งออกงามๆนะครับมันใหญ่กว่านี้น้อยก่อนพร้อมนะครับความคิดผมมันใหญ่กว่านี้น้อยก่อน กินไหมกี่อะไรครับกินให้มันไหลไป มึงน้ำสาเอาสิพ่อบ่เห็นบ่พ่อผมอาจจะ เอาปั๊มกำมืด มาใส่ บาดาลดูดขึ้นมาครับปั๊มบาดาลเขา ดูดมาทิ้งใส่สระเขาก็ดูดจากสระมานี่ครับพักน้ำไว้เพราะว่าหนึ่งแหละมันจะใหญ่บี้แบบ ให้น้ำมาพักในสระก่อนนะครับค่อยเอามาหดนะครับผม ดีแห้งครับ น้ำเย็นเย็น น้ำเย็นไม่เป็นเย็นแห้ง ปั๊มอยู่ใต้พื้นบนเนาะปั๊มอยู่ข้างล่างบนเด้ครับเย็นเยียบเลย ไฟห้องก็ได้รอดแล้วนะครับโอ้ยตอนแรงๆตอนผูกไม่ไหม้เลย พี่น้องเอ้ยคิดรอดบ่น้อรอดบ่น้อยหันละคิดแต่อยู่หันละครับ จังหวัดเพิ่นนี่มาได้มาสุดยอดดี เกียบไปเลย ไหลดีครับ ขนาดแดดถ้ามีเที่ยงแห่งคัก ปั๊ม300วัตต์ สุดยอดแล้วครับปั๊ม พอดีพอดีนะครับผมปั๊มบ่ใหญ่บ่หน่อยนะครับพอดีเลย ใส่ได้จักปี2ปีก็คุ้มแล้วครับ ถ้าพังจักปี2ปีพังก็คุ้มแล้วเราจะซื้อมาใส่ใหม่ก็ได้นะครับผม ดีแค่ได้ปั๊มหน่อยๆมันไกลผมนะครับนี่40เมตรแล้วได้ครับ นับมันนี่40เมตรเลยเพราะว่าสายนิ้วนึงกับ สายนิ้วนึงกับนี่แล้วครับพี่น้อง สายนิ้วนึงกับ30เมตรละ นี่สายสี่หุ่นเนี่ย สายสี่หุ่นอีก10เมตร40เมตร แล้วมาต่อไปหนึ่งอีกก็20เมตรพอดีเลยเด่นพดไปได้สบายเลย เดี๋ยวลองไปหาสายยางมาอีกเบิ่งลองเบิ่งก่อนครับ แต่บ่มีสายยางอีหลีก็ นี่แหละที่ลองเลยทางหิวเอา บ่มีอีหลีนะครับ ไปลองไปหาสายยางเบิ่งอยู่ครับอยู่บ้านอาจจะมีอยู่สายเก่าๆนะครับ อาจจะซื้อมาไว้ หมดแบบนี้ดีกว่านี่ก็หิว คลิปนี้ผมมีอย่างไรครับพี่น้องใช้คลิป รดน้ำต้นไม้ให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็รีวิวปั๊มไปในโตนะครับผมแผงโซลาร์เซลล์กับ DC 340วัตต์นะครับซื้อมาแผงหนึ่งนะครับผม ปั๊มกับ300วัตต์ครับปั๊มน้อยๆนะครับผมปั๊มน้อยๆผม ถิ่มลงไปใน สระครับคือมุมมันผมถิ่มลงไปนั่นแหละครับ สบายสบายนะครับผม บ้านสวนเฮาครับมีหลากหลายครับทุกอย่างแล้วนะครับผม ค่อยๆมาเสริมมาเรื่อยๆเอานะครับ ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้มักแห้งครับผมประสบความสำเร็จไปแล้วต้นไม้รอด ประมาณ 50% แล้วอยู่สวนนี้นะครับ ระบบน้ำก็มีแล้ว แดดแห้งครับแดด สุดยอด หมดจะมันไหลออกไป นะครับต้นนี้ก็ติดว่ะ บ่ถึงเว้ยตัวนี้ บ่หอด ตัวนี้บ่หอด ไปทางไว้แล้วกัน เดี๋ยวทางมาล่องน้ำเดี๋ยวเอา ให้มาหดเอาดีกว่า บ่ถึง ใส่ถังไว้ ไหลแห้งเลยครับไหลแห้งเลยเหรอ เดี๋ยวใส่ถังเต็มแล้วเดี๋ยวผมไปหดฟังคุณนะครับหดฟังให้มันหดได้ก่อนนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวหดฟังให้มันหดได้ก่อน เดี๋ยวผมไปหดฟังเลยสายยางกับหดประมาณขุนเหมือนกันนะครับหดบุ้มหันนะครับเดี๋ยวถังไปตั้งหันถังหนึ่ง นะครับ ส่วนเดี๋ยวสายยางเดี๋ยวเบิ้งก่อนครับมันต้องเพิ่มงบประมาณอีกเดี๋ยวจะว่ากันครับสายยาง อาจจะเอากระคูมาหิวหดนะครับ ตัวละ2คู่3คู่กับหดได้ครับเนี่ยหด เปิดน้ำไว้ทั้งทีครับสบายสบายนะครับพี่น้อง คลิปนี้มีอย่างไรครับพี่น้อง หดน้ำต้นไม้อยู่บ้านสวนเฮาครับ พี่น้องท่านใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเดี๋ยวเบิ้งต่อครับไปหดฟังพุ่นเดี๋ยวถ่ายให้เบิ้งอีกครับผมเดี๋ยวขอตรงน้ำใส่ถังไปก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวง่ายไปฟังพุ่นอยู่เนาะ ครับต่อเลยนะครับพี่น้อง หลังจากได้หดฟังพุ่นแล้วนะครับรดน้ำต้นไม้ฟังพุ่นแล้วทีนี้ก็พูดเรียบร้อยผมจะย้ายสายยางนะครับนี่ครับสายยางผมจะย้ายนะครับ ผมย้ายสายยางฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะยาวนะครับ ยาวเลยนะครับสายยาง30 เมตรอีก10 เมตรมันจะพื้นที่จะยาวกว่านะครับได้หลายกว่า นี่เลยนะครับพี่น้องเป็นแค่นะครับ ยังไหลดีนะครับ รถแค่หน้า เอาจิ้มไปมันชุ่มชื้นได้ดีกว่า จิ้มได้ต้นม่วงต้นนี้ ต้นแมงกี่เลยครับเดี๋ยวเราจะหิวไปจะ ผมหิวไปสองเอาคู่ไปหดนะครับที่ว่าเขาสุดของมันนะครับเดี๋ยวท้ายเบิ้งว่าสุดหัน ก็จะเป็นรถบ้านนะต้นเผาสองต้นนั่นครับ ยืนอยู่นี่แหละเดี๋ยวท้ายไปสุดนี่ ท้ายตาใส่ก็ได้ นี่เลยครับเราอยู่ไปหดนะครับผม เริ่มจากต้นเผาคุณแล้วครับ เลือดลงไปเลยจากนั้นสูงเมื่อเร็วกว่านะครับ แบบนี้ผมเมื่อซ้ำลงไปตัดมาครับ หลายนะครับ ที่ถังลองนะครับตอนนี้ แล้วเดี๋ยวมาไกลกัน อาจจะเดือดมาก ยังไงก็ฝากพี่น้องทุกท่านทุกคนครับรับชมและติดตามช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามโดยดีตลอดมานะครับ สำหรับวันนี้ที่ลาไปเพียงส่ำนี้ครับมีเฮงรวยทุกท่านทุกคนนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสวัสดีครับ